ขออนุญาตต่อยอดพี่แสนนะ สิ่งที่พี่แสนเล่าอย่างเงี้ยเรา spark ไอเดียหา what to say ได้ได้เรื่องหนึ่งเลยนะ เช่น ค่าไปซื้อเหล้า รอบละสี่บาททำให้อาตี ได้สะสมเงิน ทุกวันอาตีไปซื้อเหล้าให้พ่อแสน อาตีสะสมเงินวันละสี่บาท สะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งอาตีมีเงิน ที่จะได้เป็นทุนการศึกษา แต่ขณะเดียวกัน คุณพ่อแสนก็ได้สะสมบางอย่าง
ตับแข็ง
ตับแข็งตาย เนี่ยมันหามันเจอ story อยู่ในอยู่ในนั้นเนี่ย
อืม
ใช่ไหม หรืออีกมุมหนึ่งพี่ไปเจอตะกี้พี่แสนพูดน่ะเราก็ไปเจอ story เว้ย พระโส ไม่เคยรู้ว่า จะต้องขายเหล้ากี่โมง
เออ ขายเหล้ากี่โมง
พระโสไม่เคยรู้เลยว่า กฎระเบียบ เขากำหนดว่าจะต้องให้เราห้ามกี่โมงที่จะขาย
อืม
พระโสไม่เคยรู้เลยว่า ไอ้การมุมานะขยันหาเงินของเขา มันจะกระทบกระเทือนต่อบางอย่างนะ แล้วป้าโสก็ไม่รู้เลยว่าวันหนึ่ง ป้าโสต้องไปงานศพของ พี่แสนพ่อแสนเนี่ย ที่มาคือ มาจากน้ำมือของป้าโสเอง นะ เห็นไหมมัน มันมันเจอมันเจอดราม่าอยู่ในอยู่ในพล็อตที่ตะกี้พี่แค่พี่แสนพูด พูดแบบ ข้อมูลดิบอ่ะ พี่ก็ไปเข้าใจเห็นเห็นว่าจะหยิบอะไรมาเล่า พอเห็นไหม นะ โอ้แล้ววันหนึ่งป้าโสต้องไปงานศพ คนลูกค้าที่เขาขายเหล้าเนี่ยเฮ้ยมันจุดใต้ตำตอกับเรื่องที่มันใกล้ตัวมากเลย ไม่เคยรู้มาก่อนว่าป้าโสจริงป้าโสผิด ป้าโสยังไม่รู้ตัวเองเลย แล้วให้สังคมเป็นคนตัดสินแล้วกันนะ
อันอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นแค่ แค่เรื่องเดียว ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยคุณสามารถเล่าอะไรได้ตั้งเยอะแยะ อย่างที่ผมบอกก็คือว่า มัน คือ concept อะมันไม่ได้แปลกใหม่ใช่ไหมฮะ แต่ว่าวิธีการที่เรากำลังจะเล่าอะ มันคืออย่างที่พี่แสนพูดก็คือ how to say เนี่ยจะจะเล่ายังไงเล่าแบบแรกนี่คือเล่าแบบที่พี่พี่เหมียวบอกคือประชดประชันอะ เก็บเงินจนแบบเรียนอะ รับปริญญาเอาง่ายๆดีกว่าหรือคุณจะดราม่าไปอีกเรื่องนึงก็ไม่เป็นไร รับปริญญาเสร็จพ่อตายแล้วก็ว่ากันไปนั่นคืออีกเรื่องใช่ไหมฮะ คืออันเนี้ยผมผมถึงบอกว่า มันเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งคุณจะต้อง รู้พอคุณพูดปุ๊บเออเข้าใจ ในที่นี้เนี่ย ใครใครรู้บ้างว่าห้ามขายเหล้ากี่โมง กฎหมาย สิบถึงเที่ยง หรือเปล่าหรือไม่ใช่ห้ามขายตอนบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นถูกไหม เออทำไมคุณไม่เคยตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมแม่งขายเหล้าตอนเช้าได้วะ แค่นี้ก็มาทำเป็นหนังได้แล้ว เออหรือทำไมมันต้องแบบห้ามขายตอนสองโมงถึงห้าโมง เออแต่ผมเองผมก็ ติดใจมากทำไมสิบโมงเช้าถึงแม่งขายเหล้าได้ เออ
คือสิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่า แค่ แค่เราพยายามหา what to say อะ ให้ได้ คุณก็ผ่านจากงานปกติทันที โดยยังไม่ต้องสนใจว่า how to say คืออะไร ใช่ไหมฮะ how to say มันจะเป็น มันจะเป็นอะไรอ่ะ สองเด้งอ่ะ เด้งที่สองอ่ะ ผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเราดูหนัง ดูหนังเนาะ
อืม
คือถ้าหนังดีๆ หนังที่เราบางทีแบบว่าโคตรน่าเบื่อเลย เพราะพล็อตมันซ้ำซากมาก ผู้ชาย คนหนึ่งเหลวเฮงซวย ออกจากงาน แล้วก็ต้องไปจับ buddy กับอีกคนหนึ่ง ซึ่งขั้วตรงข้าม แล้วก็อยู่ด้วยกัน
อืม
แล้วก็ต้องทำคดีบางอย่าง แล้วก็เก่งโคตรกว่าเดิม
เออเนี่ยรู้เรื่องกันและกัน
เป็นพล็อตคลาสเป็นพล็อตคลาสสิกมาก ใช่ไหมครับ ก็จะเรียกได้ว่า อันนี้เรียกว่า ไม่ใหม่ ใช่ไหมฮะ คราวนี้ไม่ใหม่อะไร มันก็จะไปใหม่เรื่อง ซี จี แล้ว
อืม
พระเอกคนไหนเก่ง เอาดาราที่ไม่เคยอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน นึกภาพหนังฮอลลีวูดอะ What to say มันอาจจะไม่ได้ใหม่มาก แต่มันถล่มด้วย ซี จี ถล่มด้วย พลังดารา พลังถล่มด้วยสคริปต์ที่สุดสุดติ่ง แต่จริงๆแล้วพล็อตก็ คนเกลียดกันสองคนต้องอยู่ด้วยกัน แล้วก็เดินเรื่องต่อไป อันนี้คือสำหรับผมง่ายๆ คือตุ๊กตาคำว่า What to say ที่ไม่ใหม่ นะครับ แต่ถ้าเกิด มันมาเรื่องแบบเหมือน เมทภาคแรกเนี้ย มันอะไรของมันวะ คือมันแบบ มันพาเราไปอีกที่หนึ่งเลยอ่ะ ด้วยวิธีคิดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันก็จะรู้สึกว่านี่คือ What to say ใหม่ คราวนี้คุณตามโดยที่คุณไม่ต้องสนใจเลยว่า ซี จี คืออะไร มันจะตามด้วย เรื่องที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต เป็นต้น เหมือนพวกหนังญี่ปุ่นที่เราชอบกัน นอร์เวย์ หรือแล้วแต่เงี้ย หนังที่เราชอบส่วนใหญ่จะเห็นเนี่ย หนังที่เราอยู่ในดวงใจเราอะ มันเป็นหนังที่ง่ายงามไม่ได้ ซี จี เยอะ แต่เพราะอะไร เพราะว่า What to say ของหนังมันนะ มันแปลก มันโดนเรามาก มันไม่ต้องมามีสารเคลือบเป็นด้วย ซี จี ซูเปอร์สตาร์มหาศาลมากนักอะ
อืม
มันถูกเคลือบด้วย What to say ที่แข็งแรง แต่ถ้าเกิดว่า What to say ดี How to say สุดติ่ง มันก็ไปอีกเลเวลหนึ่งแล้วไง มันก็จะไปเป็นหนังอมตะนิรันดร์กาลไปได้อีกแบบหนึ่งใช่ไหม
อืม
มันคือพยายามทำให้เห็นภาพชัดเจนว่า what to say กับ how to say ต่างกันยังไง พอเห็นภาพขึ้นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในวัยเท่าคุณเนี่ยผมเลยคิดว่า what to say อาจจะสำคัญด้วย ไม่ใช่แค่ว่าคุณพยายามจะหาวิธีเล่าให้ได้ว่ากฎหมายควบคุมคืออะไร โดยคุณไม่เข้าใจบริบทของมันคืออะไรว่ากฎหมายคืออะไร อย่างเช่นผมอะไรเนี่ย
อืม
ตรงผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้อง ต้องบ่ายสองถึงห้ามขาย
ไปสองถึงห้าโมง
เที่ยงขายได้
เออ
เที่ยงกินไม่เมา อันนี้ผมไม่รู้จริงนะ ทำไมทำไมต้องยี่สิบถึงห้ามกิน ถึงห้ามซื้อทำไมยี่สิบเอ็ดซื้อได้อะไรเงี้ย ทำไมไม่สิบแปดผมไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม ก็ ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่ที่ที่ไม่รู้นี่ไม่กลัวนะ
ใช่
คือ
ถูก
เมื่อคุณเมื่อคุณรู้จักตั้งคำถาม
ก็
ไม่ผมรู้สึกว่าตอนนี้
คุณจะเจอคำตอบแบบแรก
ตอนนี้รอบตัวเรามันเต็มไปด้วยความข้อมูลที่เราไม่รู้ แล้วแล้วมันก็ท้าทายเราแบบต้องรู้มันเนี่ยพอรู้แล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยก็ดีนะที่เรารู้มัน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไปไปรู้มันซะเถอะ
แล้วก็มันมีอันนึงที่ตลกดีก็คือเอาสามอก็ได้อ่ะไปอีกเรื่องหนึ่งก็ได้สามอ ก็เราก็พยายามบอกเด็กไทยไร้สามอ แต่เวลาเด็กซนเราก็บอกว่าอยู่เฉยๆเดี๋ยวรถชน อ่ะลูกอย่าไปไหนมากนะอ่ะลูกเล่น iPad ไปพ่อจะจะได้นั่งชิล
อืม
ให้ลูกมันวุ่นวายมากแล้วก็จับไอ้เกมกดยัดใส่มันเด็ก แล้วพอเด็กมันโตขึ้นแล้วมาบอกพ่อแม่ว่าให้สามอมาเถอะครับ
อืม
เอา iPad
อืม
เด็กมันคงงงเนอะ คือตั้งแต่เด็กเนี่ยพ่อแม่จับยัดมือถือให้เด็กทุกวันเพื่อไม่ให้เด็กซนด้วยการดู ให้ให้เล่น iPad ให้เล่นเกมมือถือ แล้วก็ตอนนี้พ่อแม่ต้องมาบอกลูกว่าลูกออกกำลังกายลูก ให้กูเล่นแต่เด็กเลย Angry Bird
อืม
แล้วตอนโตมาเงี้ยคือคุณต้องเข้าใจบริบทว่าแล้วทำไมพ่อแม่ถึงเอาเกมให้เด็ก ไปเล่น เป็นต้นเนี้ยฮะคือพอคุณเข้าใจบริบทคุณตั้งคำถามกับมันเนี่ยคุณพยายามหาคำตอบได้อีกหลายแบบเป็นต้น หรือว่า สมมติวันที่ผมเป็นพ่อคนเนี้ย
อืม
ผมก็จะรู้สึกอีกแบบหนึ่งว่า แคมเปญส่วนใหญ่ที่ออกมา มักพูดกับเด็ก บอกให้พ่อให้พ่อแม่ไปทำกับเด็ก เด็กคือตัวปัญหา ถ้ากินเหล้า เยาวชนคือตัวปัญหา
อืม
คือรู้สึกว่า เด็กมันเขาเยาวชนเนี่ยมันพร้อมใจแตกตลอดเราต้องจัดการเขา เด็กมันซนตลอดเราต้องสั่งเขา แต่จริงๆแล้วว่ามันแปลกที่ว่าเราไม่ค่อยมีมุม แคมเปญเยาวชนที่พูดกลับมาที่ตัวผู้ใหญ่หรือบริบทเองเป็นต้น นะครับเป็นต้น อย่างเช่นอย่างนี้ผมพยายามสงสัยว่าการที่บอกเด็กว่าอย่าซื้อเหล้าอ่ะทำไมไม่พูดกับป้าโส ทำไมถามว่าทำไมหาว่าเด็กที่ไปซื้อเหล้าอ่ะผิด ทำไมไม่ลองถามดูว่าทำไมป้าโสมไม่ผิด ถ้าป้าโสมไม่ขายสักอย่าง มันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างนี้เห็นภาพอีกชาร์ตหนึ่ง ผมก็ลองทำ mind map ใหม่อันนี้ผมไม่ได้ทำเองนะครับมันเกิดจากการวันนั้นผมก็คุยกับคุณภริยาคุยกับผู้คนแล้วผมก็ลอง จดขึ้นมาทำเป็นชาร์ตขึ้นมาอีกชาร์ตหนึ่ง ทำไมคนไม่ดื่มกลายเป็นคนดื่มได้ เราลองตั้งคำถามกันแล้วก็ลอง discuss กันในห้อง คือนี่คือวิธีคิดหาประเด็น ทำไมอยู่ๆคนไม่ดื่มหนึ่งคนแล้ววันนี้กลายเป็นคนดื่มคนหนึ่งในวันนั้นข้างหน้า เราก็นั่งดูกันทำไมคนทำไมคนก็ถึงดื่มกัน อ๋อเพราะว่าสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าเพื่อนมันชวน ไอ้คนไม่ดื่มคนแรกที่มาดื่มเนี่ยเพราะมีการชวน ชวนคือสิ่งแวดล้อมอ่ะทำไมสิ่งแวดล้อมมันชวน เรามาดูกันมามาดูกันว่า พอคนมันชวนแล้วทำไมไอ้คนนี้มันจิตอ่อนถึงยอมเชื่อแล้วกิน เราก็นั่งไล่กันว่าอ๋อทัศนคติดั้งเดิมแล้วคือสมัยเด็กๆเราบอกว่ากินเหล้าแล้วมันเท่มันแมน มันคือการ ไปอีกขั้นหนึ่งของการเป็นผู้ใหญ่เป็นต้นมั้งเยาวชนก็เลยกินเพราะว่ารู้สึกว่าโตแล้วจะกินไม่ได้ ถ้ากินได้แปลว่าโตแล้ว หรือว่าประสบการณ์ในอดีตอย่างที่เช่นซื้อเหล้าให้พ่อแต่เด็ก ไม่เห็นผิดเลยนี่ไปงานเลี้ยงวันปีใหม่ที่บ้านหรือมีเจอกันก็เห็นพ่อกินเบียร์กับอา ที่ข้างบ้าน ในสวนอาหารไปเที่ยวพ่อก็ขอหนึ่งกระป๋องหนึ่งเวลาไปเที่ยว ประสบการณ์แต่เด็กหรือเปล่าที่คุ้นเคยแต่พ่อบอกว่าลูกห้ามกินนะ แต่พ่อกินเบียร์ตรงหน้าลูก แต่ลูกห้ามกินนะไม่ดีแต่พ่อกินทุกวันเวลานี้ โฆษณา เอ่อ มันรักเพื่อนยังเลยนะเพื่อนเพื่อนรักเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเหล้าเนาะ
อืม
มันเป็นเปอร์
ใช่ใช่อืมใช่
ใช่ไหม ถ้าต้องต้องต้อง hang out
อ่าฮะ
ถ้าถ้ากินเหล้าแล้วมันซื้อเกาะได้ด้วย ใช่ไหมเป็นพี่เต๋อ พี่เต๋อยังเกิดเกิดใหม่ได้ ใช่ไหมฮะเหล้าสำหรับคนมีความฝันหรือมันก็สตม อะไรผมนึกไม่ออกแล้วเอามีมุกบา
อืม
ใช่ไหมแสงสมดูเท่กว่าเดิม เรารู้สึกว่า โลกของการกินเหล้าเป็นโลกของความที่เท่เท่ ทันสมัยในขณะที่ โฆษณารณรงค์ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ กรรมกรอะ จนเครียดกินเหล้า ไอ้นั่นมันขับรถหรูอยู่เลยอะแต่โฆษณารณรงค์บ้านเรายังเป็นแบบจนเครียดกินเหล้าขุดจอบขุดจอบขุดจอบ มันช่าง มันช่างไม่น่ารื่นรมย์เท่าอีกโลกใบหนึ่งเนี้ยที่น่าอยู่กว่า ราคา สมัยก่อนแพ็คก็แปดร้อยเนาะตอนนี้ก็สามกระป๋องร้อยมาซื้อได้แล้วลีโอ
ครับ
ใช่ไหมครับผมไม่รู้ผมไม่ได้กินแล้ว สี่กระป๋อง
หรือมันหรือมันเป็นเพราะ packaging packaging โอ้โหถือแล้ว ผมยอมรับว่าผมเคยทำโฆษณาไฮเนเก้นยุคหนึ่งนะ โอ้ packaging นี่มัน มันเงาเงาทำให้เราดูเท่นะ จริงในขณะที่ผมว่าเรา เราเราดื่มน้ำอุทัยทิพย์จริงๆเท่กว่านะ ให้ให้ประโยชน์กับสุขภาพด้วย หรือผู้หญิงกินผู้หญิงกินยาสตรีเพ็ญภาพเท่จะตาย
พารา คือคือผมซื้อน้ำเปล่าที่ตู้แช่ป้าโสก็สิบบาท ผมซื้อโค้กแคนก็สิบห้าบาทถ้าตู้ป้าโสขาย
ใช่
ผมเพิ่มอีกห้าบาทผมได้ลีโอ
ครับ
ผมขอประสบการณ์ตรงกันดีกว่านะฮะประสบการณ์ตรงคือเอ่อ สมัยผมเป็นนักศึกษาจริงแล้วก็ รู้ๆอยู่นักศึกษาศิลปะ ก็ต้องผมยาวตามสไตล์กินเหล้า และที่ผมกินเนี่ยเหตุผลคือเพื่อนเคยถามว่าทำไมกินเหล้าแต่เช้าเลยวะ ก็ตอนนั้นเนี่ยผมกินแบบ หงหงทองอ่ะ แบนละยี่สิบสามบาทอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวสิบห้าบาทเองอ่ะเราก็แบบเฮ้ย มึงกินเหล้ากันดีกว่า
กินก๋วยเตี๋ยวทำไมเนี่ย
เออกินก๋วยเตี๋ยวทำไมสิบห้าบาทเพิ่มอีกแปดบาท กินเหล้าเลยดีกว่า เด็กอาร์ตแต่เด็กอาร์ตศิลป์ศิลป์แนวศิลป์ ก็มันมันมันคือแบบนั้นเลยคือ แล้วผมก็ว่า สิ่งที่พี่แสงพูดอ่ะคือมันเริ่มมันมันจาก insight อ่ะคือคืออย่างหนึ่งผมผมอยากจะบอกโฆษณายุคนี้คือมันต้องเอาจาก insight มา จาก insight มันหมายถึงอะไร insight หมายถึงสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราอยู่เพียงแต่ผมอยากให้คุณสังเกต คุณผมว่าผู้ชายทุกคนอ่ะเป็น เวลาเราเข้าไปห้องน้ำผู้ชายแล้วยืนฉี่โถฉี่เนี่ย มีสามโถคุณจะต้องเว้นหนึ่งโถ นี่คือ insight ถูกปะ ผู้หญิงกับผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้เป็นแต่ผู้ชายแน่นอน คือยืนปุ๊บเนี่ยถ้ามีที่ว่างต้องยืนอีกที่หนึ่งซึ่งไม่ซ้ำกัน หรืออีก insight หนึ่งก็ได้
คือไม่คือคือเหตุผลก็คือไม่อยากให้มันข้างๆมันเสียใจว่าเห็นของพี่
อ่าใช่ไหม หรือไม่อีก insight หนึ่งซึ่งก็ใช่ก็คือ ผู้ชาย มักจะมองผู้หญิงโป๊ แต่แฟนตัวเอง จะโป๊โดนตบ นี่คือ insight อ่ะคือแบบมัน เนี่ยผมถึงบอกว่าเออถ้าคุณหา insight อย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะ ได้อะไรใหม่ๆอย่างเช่น สังเกตนะฮะแต่ก่อนยุคนี้อาจจะน้อยลงเมื่อก่อน ดูหนัง ใครครองรีโมท คือแม่งแย่งรีโมทกันนะ ถูกป่ะฮะ อย่างเงี้ยคือนี่คือ insight อ่ะ คือง่ายๆคือถ้าเกิดสมมติว่าคุณลองคิดว่าตั้งคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดรีโมทเนี่ยมันสามารถ ถอยทุกอย่างในชีวิตได้หรือเดินหน้าทุกอย่างในชีวิตได้อะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นประเด็นอีกประเด็นนึง มันเกิดจาก insight ที่แบบว่าเฮ้ยทุกคนมันอยากจะเป็นเจ้าของรีโมทอ่ะ อ่าฮะนั่นคือนั่นคือที่ประเด็นหนึ่งที่ผมกำลังจะเสริมนะฮะว่าแบบว่า อยากให้มองเรื่องของ insight เยอะๆเรื่องว่าจะยังไงคือพี่แสนพี่แสนนั้นนำมาอยู่แล้วแหละว่าแบบเออเด็กมันซื้อตั้งแต่เด็กๆมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ผิด หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ insight ที่บอกว่ากินเหล้าแล้วมันเท่ ซึ่งจริงๆมันก็หรือเปล่า ตรงนั้นนะฮะ
ผมจะเสริมว่า คือมันอาจจะแตกประเด็นไปเช่นอันนี้ลองแต่งกันเล่นๆไงว่า ทำไมเยาวชนถึงไปกินเหล้าเยอะขึ้นอย่างที่บอกว่าราคามันก็ถูกลงก็เป็นสิ่งที่มันไม่ใช่มันอยู่ๆมันถูกนะครับ มันเป็นความต้องการของบริษัทเหล้าที่อยากทำให้ราคามันถูกที่สุดที่จะถูกได้จริงป่ะ พอมันถูกมากๆเข้าอ่ะ ก็เหมือนกันแหละจะเอาก๋วยเตี๋ยวหรือจะเอาเหล้าอ่ะ นะเขาทำให้ถูกสุดเท่าที่จะถูกได้บริษัทเหล้ามีน้ำดื่มด้วย นั้นตั้งราคาน้ำดื่มแพงที่สุดให้แค่ให้ให้ช่องว่างระหว่างน้ำดื่มกับเหล้าลองดูดิ บริษัททุกเหล้าทุกอันมีน้ำดื่ม สามารถกำหนดราคาน้ำดื่มเท่าไหร่ก็ได้ เพื่อให้ช่องว่างมันน้อยลงเรื่อยๆนั่นคือวิธีที่คิดแบบว่าถ้าผมเป็นนายทุนผมทำได้ไงเพื่อให้ผมรู้สึกเงี้ยจะจ่ายอีกนิดดีกว่าไหมเงี้ย คือการเข้าถึงคือการตลาดของของบริษัทเหล้า ยังไม่นับถึงว่าการเข้าถึงง่ายเช่นความเชื่อเดิมๆว่าวันศุกร์เป็นวันเฮฮา นะครับ ทฤษฎีความเชื่อว่าถ้าเรามีของขวัญไม่มีอะไรที่ดีกว่าเหล้าซึ่งสสสได้ลองทำไปแล้วว่าให้เหล้าแล้วแช่งเพื่อแก้ปัญหาข้อนั้นเป็นต้นคือเหมือนกับการการตั้งโจทย์อ่ะมันจะช่วยให้เราหาวัตถุประสงค์ประหลาดได้ครับ หรือว่า ผมเกิดมาผมเด็กบางคนก็เกิดมาก็เห็นเหล้าอยู่ในบ้านอ่ะพ่อใส่ตู้โชว์ไว้อ่ะ แล้วพ่อถ้าใครไปแตะนี่ซวยเนี่ยนะ แสดงว่าพ่อแม่ให้เหล้าให้ค่ากับเหล้าสูงมาก ถ้าพ่อแม่ให้ค่ากับเหล้าเอารองเท้าแตะหน้าบ้านเด็กที่ไม่เคยเป็นระเบียบเลย เด็กอาจจะไม่รู้สึกอะไรไง แต่พอพ่อแม่ใส่ตู้โชว์กลางบ้านเงี้ย แล้วให้ค่าสูงๆเงี้ย มันทำให้ อ่ะตอนเราเป็นเด็กเราก็อยากขับรถแพงๆสูงพ่อ มันถูกให้ค่าแต่เด็กไงประสบการณ์เขาทำให้เขาอยากจะ challenge ตัวเองเป็นต้น หรือเรื่องแบบว่า เด็กบางคนก็ รับน้องก็มีอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ รับน้องต้องกินเหล้าไงไม่แมนอะไรเงี้ยก็มีอย่างเงี้ยหรือจุดท่องเที่ยวทุกที่มันก็มีป้ายเหล้าอยู่อะไรเงี้ยการเข้าถึงมันง่ายทุกวิถีทางเงี้ยคือพอเราลองพยายามหา mind map ไปเรื่อยเงี้ยมันจะช่วยให้เรา เจอประเด็นที่จะพูดเจอ insight ที่น่าสนใจไม่เรียกว่าหลักก็ได้น่าสนใจที่จะพูดก็ได้นะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ผมพยายามเวลาผมทำงานผมจะคิดแบบนี้เพื่อหา what to say ก่อน นะครับ what to say มันจะได้ทำให้ how to say ผมง่ายขึ้นไม่งั้นผมไม่งั้นผมก็จะดันอย่างที่ ผมจะพูดกฎหมายไงให้เท่อะ แต่ไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วไงมันจะได้มันจะได้ไม่กี่ทางอ่ะแต่ได้ของแต่งแบบเนี้ย ผมจะไม่รู้กี่อันไปเป็นร้อยทางอ่ะในเวลาเวลาจำกัด ต้นนะครับ ไม่ได้พูดถึงเรื่องสหกรณ์ก็ได้นะครับ
คือคือจริงๆอยากให้ หลักๆเลยอยากให้หาเพราะว่าหนึ่งคือ เรียกว่าเราเป็นนักเรียนน่ะ ในแง่ของงบประมาณในการทำเนี่ยคือเราก็คงมีไม่เยอะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรื่องที่คุณพูดมันน่าสนใจตั้งแต่ต้น มันง่ายละในการทำ มันเหมือนกับหนังอย่างที่พี่แสนยกตัวอย่างอะคือ คือถ้าหนังมันไม่ได้มีอะไรคุณก็เอาดาราเข้ามาเนี่ยก็คนก็ดูอะแต่ถ้าเกิดหนังมันดีอะ ประเด็นมันน่าสนใจตั้งแต่ต้นเนี่ย มันไปครึ่งหนึ่งแล้วนะเอาง่ายๆดีกว่าคือครึ่งหนึ่งแล้วล่ะเออ ตรงนั้นคืออยากให้ให้สนให้ทำอะไรอะให้ความสำคัญกับตรงเนี้ย
ที่ผมพยายามจะลองหาใกล้เคียงให้ดูนะครับ อีกข้อหนึ่งคือเรื่องของ อย่างเงี้ยโฆษณาสมัยนี้มันดีเนาะมันคือมันทำได้หลากหลายกว่าเดิมในในมุมผู้กำกับที่ มันไม่ใช่โฆษณานะครับแต่ผมมีตัวอย่างหนึ่งที่ผมแค่คิดว่าโฆษณาสมัยนี้ มันไม่ต้องเป็นโฆษณาโฆษณาก็ได้อยู่เมื่อกี้คุณพิริยาได้เสนอแล้วว่ามันมีอย่างปีที่แล้วน้องบางคนที่จะไป แฮงเอาท์อยู่กับพี่ปอเต็กตึง หรือไปนั่งสัมภาษณ์คนเงี้ยคำว่าโฆษณาในความหมายของ ของโลกยุคใหม่มันอาจจะไม่ใช่แบบ โฆษณาแบบที่เราเข้าใจนะมันคืออะไรก็อย่างที่อยู่ในเวลาช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้คนสนใจป่ะ
จริงๆแล้วผมขอเสริมนิดหนึ่งคือว่าเราอย่าไปเรียกว่ามันโฆษณาดีกว่า เดี๋ยวนี้มันถูก แปลเป็นว่าคือมันคือการสื่อสารมากกว่าผมใช้คำว่าการสื่อสารมากกว่า การสื่อสารเพื่อจะให้แบบเกิด อะไรอะผลบางอย่างซึ่งเราซึ่งเราเอ่อต้องการ เพราะถ้าเกิดไปเรียกโฆษณาปุ๊บพวกคุณก็จะติดกับ อ่า แล้วสินค้ามันคืออะไร แต่ตรงนี้คือมันไม่ใช่มันเป็นบริการมันเป็นในเรื่องของความคิด ฉะนั้นคือ สื่อสารยังไงให้มันมีให้มันมีเหตุผลนะนะฮะ
อันนี้เป็นอันให้ดูตัวเองนะครับ
A parent's job is to care for their children. I love you.